สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ผมครับ Mister K วันนี้ครับบอสใหม่ครับได้มาเลยครับบอสของ Arena Mihawk ตาเหี่ยวครับได้มาเลยครับ ซึ่งด่านของมีฮอคครับก็จะมีแบบง่ายครับอยู่ที่ แปด ดาว แบบยากอยู่ที่ สิบเอ็ด ดาวนะครับ ซึ่งแบบยากครับก็จะมี drop เอาตัวละครแบบการันตีเลย แล้วก็จะมี drop พวกลูกแก้ว ในการอัพปลด limit ของมีฮอคครบนะครับ ส่วนด่านแบบง่ายครับก็จะไม่มี drop อาลูกแก้วแบบกลาง แล้วก็แบบใหญ่นะครับไม่มี drop นะ จะมีแต่แบบเล็ก drop นะครับ ถ้าหากคุณต้องการจะปั้นมีฮอคให้เต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องลงแบบยากเท่านั้นนะครับ ซึ่งด่านนี้ครับเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากนะครับ มือใหม่เนี่ยผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับ ตัวละครค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงมากๆ และการใช้พวกซับพง support เนี่ยก็ต้องการใช้ด้วยนะครับ เป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าหากคุณเป็นมือใหม่ครับ แนะนำว่าลองลงแบบง่ายก่อน ถ้าแบบง่ายคุณรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป ไปลองลงแบบยาก ถ้าหากแบบง่ายคุณยังไม่ผ่าน ให้ทำใจไว้ก่อนครับว่าตอนนี้คุณยังไม่ไหว ด่านนี้ครับมีเวลาอยู่ตั้งอ่ายี่สิบแปด วันเนาะ อยู่ตั้ง ยี่สิบแปด วัน ตอนนี้ไม่ไหวไม่เป็นไรครับ อีกประมาณ ยี่สิบ วันคุณค่อยมาลงก็ได้ คุณอาจจะไหวเนาะ ตอนนี้ไม่ไหวให้พักไปก่อนนะครับ ส่วนทีมครับผมจะโชว์ทีมทั้งหมดก็คือ สาม ทีมนะครับ ทีมแรกครับทีมของโกดีโรเจอร์ หก ดาวครับกัปตัน ลูกเรือก็จะมีโรบินจางครับเอาตัวละคร ห้า ดาวของกาชานะครับ อุซบวาโนะครับ ห้า ดาวของกาชา แชงกลุ่มครับ หก ดาวกาชา ชอปเปอร์คริสต์มาส หก ดาวครับ หก ดาวกาชา ซึ่งด่านนี้ครับคุณจะเจอกับอา buff ใบกัปตัน เจอ buff โซ่ แปด turn แล้วก็เจอ buff ลดโจมตีอีก ห้า turn นะครับ ซึ่งแนะนำว่าควรจะมีอาร์บีลองครับในการกันล็อกโซ่ที่เวลสามนะครับ จาก แปด turn ก็จะเหลือแค่ ห้า turn เนาะ ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีชอปเปอร์คุง ถ้าไม่มีชอปเปอร์คุงนั้นสามารถเอาแม่เด็กครับเอามาแทนกันได้อยู่นะครับ ก็สามารถล้าง buff อาโซ่แล้วก็ลดโจมตีได้เนาะ เอาใบกัปตันด้วยนะ นี่ครับ ใบกัปตัน โซ่ลดโจมตีนั้นสามารถเอาบิ๊กมัมเด็กครับหรือแม่เด็กครับ เอามาแทนได้นะครับ เพราะบิ๊กมัมเด็กครับสามารถล้าง buff พวกนั้นได้ถึง หก turn นะครับ สามารถใช้แทนชอปเปอร์คุงได้นะครับ ถ้าหากคุณไม่มีอาชอปเปอร์คุงนะ ซึ่งบิ๊กมัมเด็กครับเป็นตัวละครบอสลับตัวฟรีนะครับ นี่คือตัวฟรีนะ เอามาแทนกันได้อยู่นะครับ ส่วนนอกนั้นโคลซอนแทนไม่ได้ ลูฟี่แทนไม่ได้ นอกนั้นมันล้างไม่ถึง ห้า turn นะครับ ก็มีแต่ชอปเปอร์ของวันคริสต์มาสแล้วก็บิ๊กมัมเด็กนะครับ ที่สามารถแทนกันได้นะ ส่วน support ครับ support ของโรบินจังนั้น แนะนำว่าควรเป็น support ของน้องสาวครับตัวนี้ครับ นี่เลย ควรเป็น support ตัวนี้นะครับ เพราะ support นั้นสามารถออกมา buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับสีเหลืองได้นะครับหนึ่ง turn นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าหนึ่ง turn นะ นี่คือ support ที่สำคัญมากๆนะครับ ถามว่าหายังไง เกมแจกครับ นี่คือ support ที่เกมแจกมานะครับ ตอนนี้นั้นถ้าหากคุณเพิ่งเริ่มเล่น หาไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่คือ support ที่เกมเคยแจกเมื่อปีก่อนนะครับ ทีมแรกก็มีประมาณนี้ครับ ทีมแรกครับทีมของโรเจอร์นะครับจุดที่ผมแนะนำก็คือ
何年ぶりだろうな。
การเปลี่ยนตัวของแชงค์แล้วก็ลูกแก้วครับ ควรจะพยายามเก็บลูกแก้วสีเหลืองของแชงค์และของโรเจอร์กัปตันของเราเอาไว้ให้ดีๆครับ กัปตันโรเจอร์เราแล้วก็แชงค์นั้นเก็บลูกแก้วเหลืองเอาไว้ดีๆนะครับ ส่วนน้องนั้นก็สามารถกดตามผมกันไปได้นะครับ
行くぞ。こにゃろ。行くぞ。こにゃろ。
俺たちがやろう。
こにゃろ。
行くぜ。
こにゃろ。
やるか。
俺が相手をしてやる。
行くぞ。
俺たちが相手をしてやる。君たち。
こにゃろ。
行くぞ。ああ。やるか。
君たち。
俺の番だ。
行くぞ。ああ。やるか。行くぜ。きっと最後の島にたどり着ける。
ทีมสองครับเป็นทีมของน้องต่ายหกดาวครับ กัปตันครับน้องต่ายหกดาว ลูกเรือก็จะมีแชงกลุ่มหกดาวครับ ลอซุปเปอร์ซูโกครับตัวละคร limited หกดาวครับ ชอปเปอร์คูงครับหกดาวครับ
俺に任せろ。
วิวิจังแอนรีเบคก้าครับเจ้าหญิงคู่เก่านะครับหกดาวครับ ซึ่งทีมนี้นั้น ผมไม่ค่อยแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ทำตามนะครับเพราะ ถ้าหากคุณปลด limit ไม่เต็ม หรืออัพ skill ไม่ตายไม่เต็มหรืออัพสายไหมไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย damage อาจจะไม่พอนะครับเพราะมันเป็นทีมที่ต้องอาศัยความไวในการเล่นมากๆนะครับ ไม้ตายต้องเต็ม limit ต้องเต็มนะครับ แล้วก็กัปตันของน้องต่ายนั้นจะต้องมี support นะครับ support จะเป็นตัวละครตัวนี้ที่เป็น support ของ แอล อาร์ อาร์ ก็ได้ หรือถ้าหากคุณไม่มีตัวนี้นั้นสามารถใช้ support เป็นตัวนี้แทนก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้วันด้าครับ ใช้วันด้าเป็น support แทนก็พอได้เหมือนกันนะครับ แต่วันด้านั้นมันจะเป็นการสุ่มลูกแก้วนะครับ ถ้าหากสุ่มออกมาเป็นลูกแก้วไม่ตรงสีให้กดปิดเกมและเปิดใหม่นะครับและกดไม้ตายใหม่อีกครั้งนะ แต่ถ้าหากเป็น support ตัวไอ้เจ้าน้องสาวของคาตาคุริตัวละครนี้นั้น มันจะออกมาเปลี่ยนลูกแก้วมืดมนให้กลายเป็นลูกแก้วตรงสีเนาะถ้าหากมีก็แนะนำว่าควรใส่เป็น support ตัวนี้นะครับ ถ้าหากไม่มีก็ให้ใส่เป็นวันด้าเนาะประมาณนี้ครับ support สำคัญนะครับ แล้วก็อาลอ ลอ limited ถ้าหากไม่มีลอ limited นะครับ จะเปลี่ยนเป็นคูซันสีเหลืองก็ได้นะครับ แต่ปัญหาของคูซันเหลืองก็คือ มันจะสุ่มลูกแก้วครับ อ่าตัวไหนวะ คูซันเหลืองหกดาวครับตัว นี้ ถ้าหากคุณใส่เป็นคูซันเหลืองหกดาว support ของน้องต่ายคุณก็ไม่ต้องใส่ครับ มันจะดีตรงที่ว่า คุซันเหลืองนั้นช่วยทำการเปลี่ยนแก้วด้วย support ก็ไม่ต้องใส่แต่คุซันเหลืองนั้นข้อเสียก็คือมันจะสุ่มแก้วระหว่างแก้วสีเหลืองกับสีฟ้าถ้าหากเกิดเป็นแก้วไม่ตรงสีขึ้นมาก็ต้องปิดเกมและเปิดใหม่นะครับ ทีมนี้ถ้าหากคุณไม่พร้อมก็ต้องอาศัยดวงเนาะปิดเกมเปิดใหม่ครับสุ่มจนกว่าลูกแก้วมันจะตรงสีเนาะ ถ้าหากทีมพร้อมก็แนะนำว่าควรจัดทีมประมาณนี้ครับ ก็เป็นทีมที่ต้องอาศัยดวงหน่อยเนาะถ้าหากตัวละครคุณไม่เต็มนะครับ ส่วนอาบิลองก็มีประมาณนี้ครับ ทีมต้องต่ายครับทีมนี้นั้นแนะนำว่าควรจะดูการเปลี่ยนตัวของแชงและเปลี่ยนตัวของอาเจ้ารีเบคก้าแอนวิจังให้ดีนะครับ
俺たちがやろう。
กดเปลี่ยนตัวตามผมนะครับที่สำคัญนะ ส่วนนอกนั้นก็พยายามกด perfect นะครับพยายามกด perfect เยอะๆนะพยายามอย่ากดพลาดนะครับ
俺が相手をしてやる。
うん、わかった。
行くぞ。
俺の番だ。
俺たちがやろう。
これでどうだ。
俺の番だ。いけない。うん、わかった。あ、ありがとう。こにゃろ。
俺が相手をしてやる。俺たちが相手をしてやる。
俺たちが相手をしてやる。
行くぞ。
こにゃろ。
任せろ。
合わせる。
できる？大丈夫よ。
チャンスにかける。うん。ええ。くぞー。
ああ。うぬぼれるなよ。
สุดท้ายครับเป็นทีมของชูก้าซุปเปอร์ไทหกดาวครับ
契約よ。私の命令。
ลูกเรือก็จะมีลูฟี่ and ซันจิครับหกดาวครับ แล้วก็เลลี่เหลืองครับกาชาห้าดาวครับชอปเปอร์ครับหกดาวครับ
ツリーの飾り付けは俺に任
โรบินจังครับห้าดาวกาชาครับ ซึ่งทีมนี้นั้นเป็นทีมที่เล่นง่ายที่สุดนะครับง่ายโคตรๆเลยคุณไม่ต้องกดตีเลยด้วยซ้ำคุณแค่กดใช้ skill ของชูก้าเปลี่ยนกลายเป็นของเล่นมันตีเองนะครับเป็นทีมที่เล่นโคตรสบายและโคตรง่ายมากๆนะครับแต่ทีมนี้นั้น support จำเป็นนะครับ support ของชูก้าเทโบครับ support ให้กับอาชูก้านะครับสำคัญนะครับ ซึ่งเทโบนี้คือตัวละครห้าดาวของกาชานะครับสามารถออกมาล้าง buff พลังผ่าครึ่งได้นะครับเทโบสำคัญ แล้วก็ support ของอาซันจิ and ลูฟี่นะครับก็คือโอนามิสำคัญนะครับออกมาลดเกราะนะครับ support เทโบแล้วก็นามิสำคัญนะครับ ส่วนนอกนั้นก็เอ่อชอปเปอร์สามารถเปลี่ยนเป็นบิ๊กมัมเด็กได้นะครับ แล้วก็เลลี่กับโรบินจังเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าเอาซันจิ and พุดดิ้งจังเอามาแทนลูฟี่ and ซันจิก็พอได้อยู่แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวละครไอ้เจ้าเลลี่ออกหาตัวละครที่สามารถ buff โจมตีมาแทนเลลี่ก็พอได้เหมือนกันนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ประมาณนี้เนาะ ทีมชูก้าครับทีมนี้นั้นจุดสำคัญมีจุดเดียวครับก็คือ พยายามเก็บลูกแก้วของนิโคโรบินครับให้ได้เป็นสีเหลืองหรือสีม่วงเอาไว้นะครับ ก่อนจะเจอกับศัตรูกลุ่มสามนะครับ
やりなさい。
ต้องเก็บลูกแก้วสีเหลืองหรือสีม่วงเอาไว้นะครับเพราะโรบินจังนั้นสามารถเปลี่ยนลูกแก้วของเพื่อนๆนั้นกลายเป็นสีเดียวกับของตัวเองได้นะครับพยายามให้เป็นสีเหลืองหรือสีม่วงเอาไว้นะครับส่วนนอกนั้นก็เปลี่ยนตัวละครให้กลายเป็นของเล่นตามผมกันไปได้เลยนะครับ
やりなさい。命令よ。やりなさい。こにゃろ。命令よ。命令よ。お俺の番だ。やりなさい。嫌な感じ。いくぞー。やりなさい。
俺が出る。
一緒に出るぞ。
分かったよ。
嫌なか。やりなさい。
ทีมการเล่นก็มีประมาณนี้เนาะยังไงก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆเล่นกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับที่ไปฮะสวัสดีครับ